สวัสดีครับ กลับมาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ สำหรับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็บอกเอาไว้แล้วนะครับว่ามีข่าวสำคัญตลอดทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องระมัดระวังในการเทรดให้ดีนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นพอราคานั้น break initial resistance zone นะครับ แล้วเบรกโซนนี้ด้วยนะครับที่ปักหมุดไว้ เราจึงเห็นยูโรนั้น expand range นะครับ ขึ้นไปสู่ด้านบนได้ค่อนข้างดี แต่อย่างไรก็ตามเมื่อวานก็บอกไว้ด้วยนะครับว่าตั้งแต่ตรงนั้นทั้งหมดนะครับขึ้นไปเลย ถึง area แถวนี้เป็น balancing area high นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ยังไม่ break balancing area high ออกข้างนอกนะครับออกขึ้นไปด้านบนเนี่ย มีสิทธิ์ที่เราจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเบรกขึ้นไปได้นะครับ แต่ก็ไปติดที่โซนนี้ seller กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นตอนแรกดูเหมือน bullish นะครับ แต่ว่าพอตลาดปิดเราก็เห็นว่าตลาดยังเป็น two side market อยู่ โอเคนะครับ มาถึงวันนี้สำหรับยูโรยังไงก็ตามนะครับ เรายังติดอยู่ใน balancing ใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย bias จะยังคงเป็น neutral ต่อไปทั้ง สอง time frame แต่สถานการณ์ด้านล่างนะครับ จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ตรงที่ initial support ตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่เหนือ initial support ขอให้เข้าใจว่าใน smaller time frame buyer control market อยู่นะครับ จากจุดนั้นเนี่ยตลาดสามารถกลับขึ้นไปแล้ว break pre market โซนนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เบรกละ แล้วก็น่าจะขึ้นไปถึง initial resistance zone ได้ ซึ่ง responsive seller สามารถกลับเข้ามา active ได้นะครับ รวมถึงที่ขอบบนด้วยนะครับของ balancing area responsive seller ก็สามารถ active ได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน first test นะครับ แต่ถ้าหากว่ายูโรนั้นเบรกกลับลงมาแล้ว hold อยู่ใต้ initial support จะเป็นสัญญาณ weakness นะครับใน intraday time frame จากจุดนั้นน่าจะมีโอกาสสูงมากที่ราคานั้นจะลงมาถึง support zone ต่อไปนะครับ ก็คือที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ห้า ถึง หนึ่งสองเก้าแปดสาม โดยใน intraday time frame โซนนี้จะเป็นเหมือนกับด่านสำคัญ ถ้า buyer จะยัง control market อยู่ใน smaller time frame เราก็เห็น buyer active นะครับที่นี่ พอถ้าราคาหลุดลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็ค่อนข้าง bearish แล้ว แล้วตลาดน่าจะ expand range ลงไปสู่ขอบล่างของ balancing area แทนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดนั้นเทรดอยู่ใกล้ๆกับขอบบนของ balancing เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่มันยังไม่เบรกออกมาจาก balancing นี้ area นี้ทั้งหมดจะเป็น good trade location ในการ short นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro มาดูพาวดอลลาร์นะครับ คล้ายๆกันกับยูโร เพราะว่าก่อนหน้านี้ พาวดอลลาร์ build balancing ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นพอตลาดเปิดไม่นาน มีข่าวเข้ามา drive market ปรากฏว่าตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing นี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่จะ expand range ขึ้นไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แต่ก็ไปติดที่ขอบบนของ balancing นี้นะครับ อาจจะทะลุขึ้นไปนิดนึง ถึงได้ปักป้ายเอาไว้ว่าตรงนี้เป็น area สำคัญ ตราบใดที่ยังไม่เบรกแล้วโฮอยู่เหนือ area นี้ ใน intermediate time frame นะครับ bias จะยังคงเป็น neutral อยู่ต่อไป โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ มาสู่วันนี้ short term bias เป็น neutral bullish ตราบใดก็ตามที่ pound dollar นั้นยังโฮอยู่เหนือ area breakout นะครับ ก็คือแถวๆนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ pre market support ลงไปจนถึง initial support แต่ตราบใดที่ยังติดอยู่ใน range นี้ก็คือติดอยู่ที่ขอบบนของ balancing นี้ intermediate bias จะยังคงเป็น neutral เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าตราบใดก็ตามที่ราคานั้นโฮอยู่เหนือ initial support ซึ่งเป็น area breakout นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง hold อยู่เหนือ pre market support จะมีสิทธิ์สูง ที่ตลาดนั้นจะกลับขึ้นไป test pre market resistance นะครับ แล้วก็มีโอกาสด้วยที่จะเบรกขึ้นไปสู่ initial resistance zone แต่ยังไงก็ตามที่นี่ responsive seller สามารถกลับเข้ามา active ได้ แล้ว area นี้นะครับจะเป็น resistance zone ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะโดนเบรกนะครับ ในขณะที่ด้านล่าง ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกกลับลงมาแล้วโฮอยู่ใต้ initial support จะเป็นสัญญาณ weakness ทันทีใน intraday time frame นะครับ เพราะมันจะ trigger กลายเป็น fail breakout pattern จากจุดนั้น pound dollar สามารถ reverse นะครับ back กลับลงด้านล่างได้ โดยมี target ในระยะสั้นอยู่ที่ขอบล่างของ balancing area เพียงแต่ว่าอาจจะลงไปไม่ถึงภายในวันเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ โอเค นี่คือ pound dollar มาดูทองคำนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้แล้วนะครับ ว่าเรามี fail breakdown pattern เพราะฉะนั้น fail breakdown pattern เป็น bullish pattern สถานการณ์จึงค่อนข้างสดใสนะครับสำหรับ buyer แล้วก็อย่างที่เห็นปรากฏว่า buyer กลับเข้ามา active แล้วเอาราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ balancing leg นี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นที่ area ตรงนี้นะครับจะเป็น area ก็คือตรงนี้นั่นเอง balancing breakout นะครับ เพราะว่า fail breakdown pattern จบ pattern ไปแล้ว ตอนที่ราคานั้นขึ้นมา test ขอบบนของ balancing area เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น balancing breakout area นะครับ ถ้าหากว่าราคายังขึ้นไปไม่ถึง target ก็คือโซนนี้อันต่อไป แล้วราคานั้น back กลับมา test area แถวนี้จะมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้น target upside ที่เป็นรูปธรรมใน short term ซึ่งวันนี้น่าจะไปถึงนะครับ ก็คือที่โซนนี้นั่นเอง หนึ่งแปดศูนย์เก้า ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ซึ่งตอนที่ขึ้นไป test ที่นี่เราน่าจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือ short ได้ไหมนะครับ แถวนี้ short ได้นะครับ แต่ต้องรู้ตัวนะครับว่าเรา short สวน momentum upside เพราะว่าอะไร เพราะราคาเพิ่งจะเบรกออกจาก balancing นี้ขึ้นมา ตอนที่มันเบรกมันจะมี momentum upside มากพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าจะ short สวนโมเมนตัมขอให้โน้ตเอาไว้เสมอ ท่องจำไว้เลย short สวนโมเมนตัมต้อง secure good trade location หมายความว่าเราจำเป็นต้องหา area ที่มันเป็น good trade location ที่สุดนะครับ ซึ่งในมุม market structure มันควรที่จะเป็นสักประมาณกลางกลางโซนด้านบนเนี่ยนะครับ หรือไม่ก็ท้ายโซน จากนั้น stop loss อย่างน้อยนะครับจำเป็นต้องวางไว้เหนือ หนึ่งแปดสองสอง ทำไมต้องเหนือ หนึ่งแปดสองสอง นั่นก็เป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่ตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing area มันมักจะ expand range ขึ้นไปจากเนี้ยขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองใช้ฟิโบนัชชีวัดดูก็ได้นะครับอ่ะเราจะเห็นว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ มันอยู่ที่ราคาประมาณสัก หนึ่งแปดสองสี่ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะ short แถวนี้ ถึงได้บอกจำเป็นต้องวาง stop ไว้เหนือ หนึ่งแปดสองสอง ซึ่ง target downside นะครับ ถ้าเราเห็น seller กลับเข้ามา active จริง มีสิทธิ์สูงที่จะกลับลงมา test area breakout แต่เตือนนิดนึงสำหรับคนที่ short hold trade ไม่ได้ ต้องมองหา area ที่จะทำกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับทองคำใน short term ตอนนี้เนี่ย bias มันเป็น neutral bullish แล้วตราบใดที่ยังไม่กลับลงไปใต้ area balancing breakout นะครับ ใน short term เนี่ย ตลาดสามารถ expand range ขึ้นสู่ upside ได้ เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะ short จำเป็นต้องลุ้นให้มัน fail นะครับ breakout นี้ต้อง fail โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำมาดู Bitcoin นะครับ สถานการณ์นั้นยังไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังติดอยู่ใน balancing นี้ ตลาดยังเทรดอยู่ใน balancing เราจึงต้องจับตาดูไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าพูดถึงโอกาสนะครับ หรือว่า probability เนี่ย การที่มันจะ break ลง downside เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าใน larger time frame อย่าลืมว่าตลาดนั้น down กลับลงมาด้วย balancing breakdown pattern นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่มันเบรกลงมาจาก balancing นี้ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราลองวัดดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่นี่นะครับ โซนนี้ ตอนนี้ราคานั้นลงมาประมาณสักอ่าจริงๆก็ถึงประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตราบใดก็ตามที่ยังติดอยู่ใต้ balancing breakdown area ก็คือที่นี่ seller control market ใน time frame ระยะกลางนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีสิทธิ์สูงที่หากว่า Bitcoin นั้นจะเบรกออกจาก balancing นี้เนี่ย มันมีสิทธิ์สูงที่มันจะเบรกลง downside มากกว่า upside นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้นะครับ ยังไงก็ตาม ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ